เพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนนะจ๊ะ กับขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะรับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะ อยู่ อยู่นี่เนาะจ้ะเพื่อนๆ อยู่เยอรมนีนะคะ อากาศลดลงพรวดพราดจ้ะ แล้วน้ำก็ ค่ะอากาศลดแบบนี้ ฮ้อนฮ้อนแห้งๆนะจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็เมื่อลดลงเหลือแปดองศาเก้าองศาจ้ะ เป็นไข้หวัดเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็ เริ่มดีขึ้นนิดนึงนะคะ ก็เลยมากับกระตาหน่อยๆจ้ะเพื่อนๆ ฟอร์มกันไก่เนาะจ้ะ สิมาเบิง อัปเดตสวนผักเนาะจ้ะว่า ใบแมงลักที่น้ำปลูกไว้น่ะ หน้าหนาวมาแล้วเพิ่นก็จะเฉาจะยามเพิ่นเฉาทิ้งนะคะ เดี๋ยวจะเอากล้องหลังให้เบิ่ง นี่แหละค่ะเพื่อนๆ อากาศครึ้มแล้วก็มีฝนโปรยปลายนะคะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วก็ไปตากฝนจ้ะ กลับมาเป็นหวัดอีกจ้ะ ก็บ่เป็นหยังจ้ะ อันนี้ใบโหระพาเนาะจ้ะเพื่อนๆ ที่ปลูกในกระถางเนาะจ้ะ ปลูกเป็นปีเลี้ยงมะเขือเทศเนาะค่ะ มะเขือเทศปีนี้ก็ พอได้เก็บอยู่จ้ะ แต่ก็บ่ดกปานใดเป็นเป็นมะเขือเทศอ่า กินเป็นสลัดเนาะจ้ะ เพิ่นก็เริ่มเช้าๆเนี่ยแหละจ้ะเพื่อนๆ ดอกลาเวนเดอร์เนาะจ้ะ แฟนเพิ่นตัด เพิ่นก็เริ่ม ตัดออกแล้วดอกมันออกมานิดนึงจ้ะ กระถินเนาะค่ะเพื่อนๆ นั่งก็ดกดีอยู่จ้ะปีนี้ ได้กินหลายรอบอยู่จ้ะ ได้กินทั้งแก่ได้กินทั้งอ่อนจ้ะ ผักทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือปลูกในกระถางนะคะ แล้วก็ มีข่าวดีเนาะจ้ะ เพิ่งกลับมาจากบ้านเนี่ยประมาณสามเดือนเนาะจ้ะเพื่อนๆ หลานบ่ม่วนเนาะค่ะ ไป เฝ้าหลานเราที่นี่ กลับมา ย่าเพิ่นก็ยอมให้คน พยาบาลมาดูแลที่บ้านนะคะ ก็จะได้กลับบ้านเดือนหน้านะคะเพื่อนๆ กลับไปลอยกระทงบ้านเราจ้ะ ดีใจเพราะว่าได้แฟนเราได้กลับนำจ้ะ เพิ่นอยากไปเห็นหลานแฝดเนาะจ้ะตั้งแต่ หลานออกมาเพิ่นยังบ่ทัน ปีที่แล้วเนาะจ้ะที่น้ำกลับไป แฝด ลูกสาวเพิ่นคลอดลูกแฝดจ้ะ แค่แฟร์เดย์ปีปีสี่เดือนจ้ะเพื่อนๆ คุณตาฝรั่งยังไม่เคยเห็นอยากกลับไปเล่นหาหลานจ้ะเดี๋ยวน้องเขาปานเพื่อนกับบ่สบาย กับบ่ท่านได้ไป เมืองหลานจักเทื่อจ้ะมีแต่น้ำกลับผู้เดียวจ้ะ ผักแพรวนะคะ แตกหนอด แตกนางดีดีจ้ะเพื่อนๆแต่เสียดายจ้ะ หน้าหนาวปีนี้ มา หนาวเร็วจ้ะ ผักพวกนี้ก็จะเฉาตายไปน้ำตามอากาศจ้ะใบมะกรูดเนาะค่ะ มันก็จะเริ่มเหลืองๆแล้วจ้ะเพื่อนๆหน้าหนาวจะมาละ ปลูกผักอยู่นี่ต้องทำใจจ้ะ เดี๋ยวอีกประมาณกลางๆเดือนนะคะเพื่อนๆกลางตุลานะกลางเดือนตุลานะคะ น้ำก็กาแฟก็ทยอยจ้ะเก็บ ผักที่ปลูกในกระถางนี่ คือเอาเขา winter garden จ้ะ ผักบุ้งนี่ก็ ปล่อยให้เพิ่นเฉาตายไปแล้วค่ะ แต่ว่าน้ำจะลองอยู่จ้ะ ตัดกิ่งตัดอันนี้เพิ่นออกแล้วจะลองเอาดินกลบแล้วก็จะลองเอาไว้เพื่อ ปีหน้าช่วงซัมเมอร์เพิ่นแทกแท่งหนอออกมาจ้ะ ถ้าบ่แท่งก็จะค่อยเทถิ่มจ้ะ พริกค่ะ มีหน่วยอยู่นะคะ ถ้าคือบ้านเฮาก็ได้เก็บกินเรื่อยๆจ้ะอยู่นี่ก็คือ หนาวมากเพิ่นก็ตายจ้ะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆอากาศอยู่นี่นะคะถ้าอากาศเริ่มเย็นๆใบเพิ่นก็จะเริ่ม เฉาจ้ะ เย็นแห้งๆก็ตายไปกับอากาศหนาวจ้ะ ปลูกของอยู่นี่นะคะ แนะนำจะ ตัดจ้ะเพื่อนๆ ตัดไปฟิต ไว้ถ้า ทำเป็นอาหารจ้ะ เพื่อนๆสวน บี โอ นะจ๊ะใบแมงลักนะคะ ตัดสดๆจ้ะ แม่งจ้ะ <laughs> เดี๋ยวน้ำจะเอาไปลงในต้นจ้ะเพราะว่าในตะกร้านี่น้ำตัดน้ำจะเอาไป แพ็คค่ะ ไปแพ็ค แพ็คเข้าซองฟรีซไว้ถ้ากินน้ำหนาหนาวจ้ะเวลาตัวเองจะ ทำแกงนะจ้ะเฮ็ดแกง เฮ็ดมกจังซี่ค่ะจังเอาออกมานะคะ ได้ตัดหลายรอบอยู่จ้ะเพราะว่าปลูก อยู่สองสองแถวเนาะจ้ะเพื่อนๆ ปลูกพอได้กินพ่ออ่า บ่ได้ซื้อเขาเลยจ้ะหนาหอนมากนะคะ